ที่เราจะดำเนินการออกประกาศใดๆที่มีผลกระทบต่อพวกพี่ๆท่าเรือแล้วก็เห็นมาเราจะได้ออกประกาศตรงตามวัตถุประสงค์ของทั้งทุกฝ่ายอะครับพี่งั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องเปาเป็นผู้
เมตรต่อวินาทีเนี่ยเราก็จะมีการอ่าแล้วก็มีของเขื่อนพระรามหกนะครับนะครับเป็นพวงละไม่เกินสามลำนะครับแล้วก็ให้สวมใส่เสื้อชูชีพห้าสิงหาคมเนี่ยนะครับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาเนี่ยก็ได้มีการประกาศพยานะครับในช่วงระหว่าง ถ้าเกิดแม่น้ำป่าสักเนี่ยก็คือตั้งแต่วัดพนัญเชิงไปจนถึงอำเภอน
ปริมาณฝนไม่มากไม่มากขึ้นระดับน้ำที่ปล่อยมาจะคงอยู่ประมาณนี้หรือบวกลบอีกไม่มากนะครับปลอดภัย เห็นไหมคือคือผู้ประกอบการเรือเรือเองเนี่ยเขารู้อยู่ว่าน้ำประมาณนี้ เรือเขาทุกประมาณนี้พ่วงประมาณ
อะไรนะอันนี้สามารถที่จะซูมดูได้
อืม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 
ที่ส่งคลิป
คราวนี้ตอนนี้ ที่พี่เห็นอยู่เนี่ยเอ่อหนึ่งพวงเนี่ย
ครับ
หนึ่งพวงสามลำเนี่ยใช่ไหมที่เมื่อวานที่เห็นน่ะ
ครับ
ไอเรือเรือเรือนำมันก็พามาสามมันเอ่อ
ที่สองกล้องครับ
อ๋อเรือที่สองก้อนตรงนี้ตรงไหน
อันนี้จะอยู่ตรงวัดบางกระจะครับ
วัดบางกระจะ
ถ่ายไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาครับถ่ายจากหน้าโป๊ะ
โอเค เนื่องจากว่ามันวนไอ้ไอ้นี่มันช้า
เนื่องจากอันนี้มาทางนี้มาสองร้อยแปดสิบ
ไอ้นี่มันนี่ตอนนี้เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบ
ตอนนี้สองร้อยแปดสิบทางนู้นพันสี่
ไอ้นี่สองร้อยแปดสิบไอ้นู่นพันพันกับพันห้า
พันสี่ใช่พันห้า
มันก็ชน
ครับ
ถ้าเรามาตรฐานเราอยู่อย่างนั้นเนี่ยเราเรื่องอะไรจะไปขยับ
ไม่ safe ผมผมไม่เสี่ยงอยู่แล้ว
เออเราเราไปเสี่ยงทำไมอ่ะ
ผมไม่เสี่ยง
เออเรา safe
ครับ
เรา safe เพราะเราถือว่าเรามาตรฐานเรา
ครับ
ประโยชน์ผลประโยชน์ของเขาแต่สิ่งที่เรากำลังพูดคือในเรื่องของ
ความปลอดภัย
ความปลอดภัยเอ่อความปลอดภัยของการสัญจรทางน้ำความปลอดภัยของ ประกอบการ
นั่นไม่ได้เราต้องคำนึงถึงชาวบ้านที่
ถูกต้อง
ผลกระทบกับ
ถูกต้อง
ที่อยู่ทั้งสองฝั่งด้วย
ถูกต้อง
ก็เลยเรียกผมก็เลยเรียกประชุมก่อน
เนี่ยเราจะบอกว่ามันไม่แรงก็ไม่ได้นะเนี่ยสองร้อยกว่าเนี่ยเอาอย่างนี้ดูไหม
ครับ
เอาเข้าจริงถ้าปล่อยธรรมชาติก็เอา
ว่าตรงกลาง เอาไม้ที่
ตักมันไม่ได้
ครับ
ไฟ
แต่ผมใจแกบอกไอ้ว่า เรือนั่นมันคือก็มีมีแต่ที่มันไม่มันไป ว่าว่า แต่นี่มันเกิด ตรงนู้นนะครับมันก็จะพัด เบนหัวเรือมาทางนี้
อืม
แต่ตอนนี้พอมีเขื่อนปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยทำให้ว่าเขาต้องดึงไปทางหัวอู่ต่อเรือมากขึ้น
เหมือนต้องตีโค้ง
เหมือนต้องตีโค้งเข้าโค้งหนัก
ไปเจ้าพระยาตอนนี้ เอ๊ะใช่
เรามีเคยวิ่งอยู่ที่สามจุดครับ
จากจากกรมมานี่มันใช้เวลาเท่าไหร่วันนั้นที่มันเอามาเรือมาส่ง
ประมาณสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงจากกรมไปปากน้ำประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ไปถึงนู่นประมาณห้าชั่วโมง
เออ
จากปีที่แล้วแม่บอกขอสักสี่เกิน